ดูก็ต่อมาเดบดิน อ้าวโดนฉกไปแล้วจะได้สวนแล้วครับสัญชัยมีทางเลือกขวาซ้ายสัญชัยจดจดเองยิงเองลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับโอ้โหยิงดีเหลือเกินครับ โอ้โหสัญชัยนนศิลา ว่ายิงลูกนี้เสียบมุมเลยครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมครับเพราะว่าลูกนี้ควบขึ้นมาโดยที่แต่แรกเนี่ยมองหาตำแหน่งเพื่อนก่อนนะครับว่าจะให้ใครดีนี่ ท้ายที่สุดตัวเติมของ บี จี เนี่ยก็ไปเป็นประโยชน์แฝงด้วยกันดึงตัวประกบไปให้นะครับ ปั๊มบอลแล้วก็ทะลุขึ้นมาแนวสุดท้ายเหลือแค่สองคนครับ แล้วก็มีตัวให้ต้องระแวงคอยประกบอยู่ตลอดครับ ทำให้พื้นที่ของสัญชัยว่างมากขึ้นเรื่อยๆก็โหท้าทายเหลือเกินครับเพราะฉะนั้น ลูกนี้จบเองดีกว่าครับ
อือหือ
โอ้โหบอลเรียดแล้วก็ใส่ เข้าเสาสองไปเลยครับ โอ้โหเหลือๆระยะหนีมือของเอทริตเยอะครับ
โอ้ อืมยิงดีมากๆครับสัญชัยลูกนี้ครับโอ้โหเป็นประตูขึ้นนำของทีมเยือนครับ โอ้เอาครับมาครับทีมเยือน
สนุกครับ
นี่ขึ้นมาแล้วว่าจากนั้นสารัตสารัตจิ้มมาแล้วรานิวต่อกลับมาสารัตไม่ถึงเอ้ายังได้รานิวซัดติดบล็อกครับโอ้โหกระโดดขวามาได้กับพรรษาโอ้ยแม่น่ากลัวจริงครับ
อื ม โอ้โหเซฟสองครั้งติดเลยครับพรรษา โอ้เชื่อมเกมตรงกลางมาดีมากครับเล่นกันแค่สองคนครับสารัตกับรานิว จังหวะสุดท้ายได้ติดพรรษาล้นไปรานิวใส่เน้นๆแล้วครับแต่พรรษาคนเดิมครับโอ้บล็อกแม่นมาก เกือบจะ สองศูนย์ ซะแล้วนะครับนะ มีนรบดินทร์เรียกบอลอยู่ครับไหลช่องสั้นๆไปสุพนัทครอสลูกนี้โอ้โหปัดไม่ได้ครับมาบอลทำท่าว่าจะมุดเข้าประตูไปเลยนะครับ ต้องออกแรงปัดครับสรานนท์
เกือบไปครับจังหวะนี้ ดูอีกครั้งครับสุพนัทอืมก็ไม่ตรงกรอบแต่ก็ปัดไว้ก่อนแหละครับ ปั่นเข้ามาครับกสลักได้โขกด้วยโอ้โหไม่ตรงกรอบครับพิซลี่โอ้โห
โอ้ โล่งพอตัวครับตำแหน่งของบิสโซลี่ที่ตัวประกบหลงไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวแล้วลูกนี้มันมงแบบโหนๆนิดนึง
โอ้โห
บอลมันส่ายจังหวะสุดท้าย
ไหลทะลุขึ้นมาครับคาซิช คาซิช ขยับย้อนกลับมาอีกทีครับคิมยอกมายังไงเปิดลูกนี้จัดเข้าไปยังเคลียร์ได้ ย้ายฝั่งหรือเปล่าออกมาสัสลักย้อนไปทีหนึ่ง สุพนัทตัดเข้าในแล้วก็ซัดลูกนี้หนึ่งเท่าครับโอ้โห ว่าสุพนัทเหมือนตาครับ โอ้ยิงสุดสวยจริงๆครับลูกนี้
โอ้ยอดเยี่ยมจริงครับเป็นช่วงที่บุรีรัมย์บี้หนักขึ้นเรื่อยๆแล้วดันขึ้นมาทั้งแผงจริงๆเลยครับ โอ้กดจนแนวรับของ บี จี นี้ไปออกันแน่นในกรอบเขตโทษแล้วเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งช่องในการลุ้นเข้าทำคือลุ้นจากแถวสองดูบ้างครับ เออแล้วสุพนัท ฉีกตัวเองไป อยู่ด้านนอกครับ รับบอลคืนมาจากศศลักษณ์แล้วก็ชิงจังหวะ โยกหนีตัวคุมโอ้โหความจริงเนี่ยคือสันติภาพก็ตามมาติดๆนะครับ เว้นช่องให้นิดเดียว โอ้แต่ที่เหลือเป็นความยอดเยี่ยมของสุพนัทมากกว่า ที่ประคองพาบอลมาเรื่อยๆครับแล้วก็ปั่นแบบเสียบเสาไกลโดยที่สรานนท์ไม่เห็นบอลครับ ผมว่าเป็นช่วงที่เลี้ยงฝ่ามาตรงกลางครับโดนบังเพียบเลย กว่าจะเห็นบอลอีกทีนึงก็ เบียดเสาเข้าไปแล้วครับโอ้บุรีรัมย์บี้จนประตูตีเสมอได้ก่อนจบครึ่งแรกครับ
ได้มาประตูในช่วงเวลาสำคัญนะครับก่อนที่จะหมดครึ่งแรกแม่ความได้เปรียบของ บี จี หายไปเลยครับในเรื่องของประตู อืมตอนฝั่งนี้ก็ต้องพยายาม แตะเข้ามาแล้วย้อนไปทีครับสุรัตน์ไม่ได้ ทดครบแล้วสองนาทีนะครับกิสพิม มาตวัดยิงตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห อ่า
ก็ ลุ้นได้ทั้งสองแบบครับกึ่งยิงกึ่งเปิดเข้ามาของนฤบดินทร์ ซึ่งถ้าจะมองหรือเป็นจังหวะ เปิดนี่ก็ไม่ดีแน่นอนนะครับ มาลึกเกินไปแล้วก็ ผู้ตัดสินเป่าจบ ครึ่งเวลาแรกเลยไหมหรือว่าเบรกครับ
แต่สลักไหลขึ้นมาคู่ เปิดมาจังหวะนี้ตวัดยิงเมสลี่เอาหุยไม่ตรงกรอบครับ โอ้ลูกนี้มีฉลับออกหลังในเตะมุมครับ
โอ้โหลูกนี้ประสานงานกันสวยเพราะว่ามีสุพนัทอยู่ข้างหน้าครับแล้วเลือกปล่อยให้บิสโซลี่เล่น มีเหลือตัวค้ำอยู่หน่อยหนึ่งอะตรงนั้นเป็นนิโคลอสนะครับ โอ้ไปบล็อกไว้ได้นิดนึง เนี่ยครับโอ้โหไม่งั้นนี่ลุ้นเป็นประตูแซงนำได้เลย
อืมตรงนี้ตักได้บีจี รานิวออกมาให้สันติภาพได้เปิดตรงนี้แล้วโฉบไปโขกลูกนี้เอาเรียบร้อยครับโอ้โหสองหนึ่งครับ บีจีขึ้นนำครับโอ้โห ว่าเดี๋ยวดูใครมงอีกชาญหรือเปล่า
มาแบบคนคู่ครับ
อ่า
โอ้โหใครหม่งไม่สำคัญแต่ว่าเนี่ยนะครับ นานๆมาทีของ บี จี ครับในครึ่งหลัง โอ้โหนี่แสบครับวันนี้ บุกมานำเป็นหนที่สองในเกมนี้ครับ โอ้โหนี่ กะล้มแผนปาร์ตี้ของบุรีรัมย์จริงๆนะครับ
ไม่ล้ำ
สันติภาพโอ้อยู่ในแนวดีครับแล้วเปิดอ้อมมาแล้วตรงนั้นน่ะกลายเป็นว่ากองหลังบุรีรัมย์โดนสองลุมหนึ่งครับเคนเนตดูก็โดน
อืม อืม
โดนสองคนของ บี จี โฉบเข้ามาเฉยเลยโอ้เป็นเดียวคูด้วยซ้ำไปครับตัวค้ำสุดท้ายของบุรีรัมย์
กิส ใช่กฤษดาครับคนที่โมงเข้านะครับกฤษดากาแม
โอ้ดีไม่เสียจังหวะก่อน เพราะว่าตรงนั้นอิกซานแหย่เท้าเข้ามาแล้วไม่โดนบอลนะครับ
ใช่
ดีไม่อัดกันเองไง โอ้
อ้าวครับแต่เวลายังเหลือครับมีโอกาสเดี๋ยวครับบุรีรัมย์ รวมถึงทาง บี จี ด้วยครับถ้าสวนดีๆก็มีขัดเติมเพิ่มเหมือนกัน
ฤดูกาลนี้บุรีรัมย์มีสถิติเกมไทยลีกแพ้ในบ้านนัดเดียวนะครับเป็นเกมแพ้กับ บุรีรัมย์แพ้กับการท่าเรือนะครับ เช็คล้ำหน้าจังหวะสุดท้ายแต่จริงๆก็ออกตัวมาก่อนหน้านั้นนะครับบอลออกจากเท้าคนเปิดมาก่อนอีกเส้นไม่น่าจะตีขนาดกันขนาดนั้นน่ะ ว่าเช็คซะยาวเลย
เอาครับขึ้นมาโอ้จังหวะนี้ได้ยิงแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
ไม่ตรงกรอบครับสุภชัย
โอ้โห
โอ้โห
เขี่ยบอลมาแล้วเกือบตีเสมอได้ทันทีครับ โอ้โหบอลแม่ติดไซส์ไม่พอน่าเสียดายครับโอ้โหโกมิสไม่กล้าทำอะไรครับเสียจังหวะให้กับสุภชัยครับ
โอ้
โอ้บงบอลนำแล้วไปยิงจ่อๆกับสรานนท์ดูว่าติดเซฟหรือเปล่า โอ้ยน่าจะติด้น่าจะติดนิดนึง
โอ
ลูคัสคริสพิมออกครับมีเปลี่ยนตัว
สี่สิบห้าครับลงมา
อ่า ก็เป็นมาร์ตินบัวเย่ครับ
เปิดขึ้นมา อ่าต้องเติมกองหน้าลงไปคนครับ อ่าครับขึ้นมา เปิดเข้ามาสุชัยไม่ถึงบัวเคลียร์ครับโอ้โหฮูบอลออกหลังว่าเป็นเตะมุมครับ อืมนิ่งถลำมาก่อนครับ ยังเป็นโอกาสลุ้นของบุรีรัมย์ต่อครับ ไปสุดท้ายโดนบาลินี่ เปิดเข้ามาลูกนี้โขกทิ้งไปก่อน หยอดไปใหม่ครับจังหวะนี้ทางดดูก็ต้องงัดทิ้งเลยครับกฤษดา พิธิวัฒน์ เปิดอีกทีครับจามินัสยังเคลียร์ออกไปอีกทีหนึ่ง อืมจะไปช้าลูกนี้ไม่ฟาวครับเล่นที่บอลอ้าว แม่มาช้าครับนกหวีด อีกชาญครับลงมาช่วยเกมรับ อืมจะเข้ามาจากด้านหลังครับยอนคู
อืม
อ้าวโอ้โห
มาสักนิดหนึ่ง
จานนท์ ตะคิวขึ้น